ผลงานความสำเร็จของโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์ประเมินอาคารเบอร์ ห้า ในสถานศึกษา อาคารต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกได้รับรางวัลระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ระดับมัธยมศึกษา เป็นผลมาจากความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนทุกคน ที่นำหลักสูตรบูรณาการห้องเรียนสีเขียว ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ ในเรื่องใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย และดำเนินกิจกรรมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมโครงการห้องเรียนสีเขียว พัฒนาสู่โรงเรียนสีเขียวจนถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะยกระดับโรงเรียนเป็นต้นแบบของสถานศึกษาที่ใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกจึงเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนและชุมชน โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกได้นำหลักสูตรสถานศึกษามาดำเนินการใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้และการจัดการด้วยระบบคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามหลักสูตรของโรงเรียนมาตรฐานสากล ผนวกกับภาพความสำเร็จของผลผลิต ซึ่งคือผู้เรียนที่มีคุณภาพ จนเป็นที่ยอมรับทำให้โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกได้รับรางวัล เกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ